สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวครีม ZASS white crystal mask นะคะ ก็มีวิธีใช้ สอง วิธีนะคะ ใช้พอกหน้าหนาๆก่อนนอนนะคะ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง เพื่อประสิทธิภาพที่ดีก็งดใช้ร่วมกับครีมอื่นๆนะคะ หรือแบบที่สองคือใช้บำรุงนะคะ ทาบางๆ ทั่วใบหน้าทุกวัน ยกเว้นรอบดวงตานะคะ วิธีการใช้นะคะ ทาทั่วใบหน้า โดยปกติเราจะพอกก่อนนอนสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ทาให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ สามารถทำให้หน้าขาวใสในคืนเดียวนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เนื้อครีมก็จะเป็นสีขาวนะคะ สกัดจากผลแครนเบอรี่ค่ะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับขาวใสนะคะ